สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยเด้อนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับ ยางนอกกัดยางในหรือว่ารถกินยางในยางในรั่วบ่อยนะครับเพื่อนๆนะครับเอ้านะครับ เมื่อเราพูดถึงนะครับกรณีที่ว่านะครับยางนอกกัดยางในนั้นนะครับ เรามาฟังทฤษฎีกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของภาคปฏิบัติกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เมื่อเราพูดถึงนะครับ ยางนอกกัดยางในนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ยางในนะครับ โดยปกติแล้วยางในนะครับ จะขันยึดติดกันกับวงล้อใช่ไหมแมนบอพี่น้อง ยางในกับวงล้อนะครับ ถูกยึดติดกันนะครับ ให้เป็นชิ้นเดียวกันว่าง่าย ๆ นะ แต่ทีนี้นะครับคำว่ายางนอกกัดยางในมันเกิดขึ้นมาจากนะครับ ยางนอกอยู่กับที่ ยางนอกอยู่กับที่ แต่ว่ายางในมันหมุนไปพร้อมกับวงล้อ นะครับออกตัวปั๊บนะครับ ออกตัวปั๊บนะครับ โซ่ดึงสเตอร์สเตอร์ดึงวงล้อ วงล้อมันติดกันอยู่กับยางใน ยางในหมุนครับ ยางในเลื่อนครับ พอเวลาเบรกปั๊บวงล้อหยุดนะครับ แต่ว่ายางมันไม่ยอมหยุดนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ วงล้อมันหยุดก่อนนะครับ เพราะว่าเบรกมันอยู่กับวงล้อใช่ไหมนะครับ พอล้อหยุดปั๊บยางมันไม่หยุดมันก็ถูกันไปถูกันมาถูกันมาถูกันไปนะครับ เกิดแผลถลอกนะครับ พอเกิดแผลถลอกแล้วก็นะครับ กลายเป็นยางนอกเสียดสีกันกับยางในยางในบาง นะครับ แล้วมันก็จะรั่วในที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือต้นเหตุนะ ทีนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับ การที่นะครับเราไม่อยากให้ยางนะครับ กัดยางในนะครับ มันมีวิธีแก้อยู่อันดับแรกเลย แก้ง่ายๆ แก้ต้นเหตุนะครับ แก้ต้นเหตุก่อนเลย นะครับ ทีนี้ คนเราส่วนมากนะครับ ถ้ายางไม่รั่ว ท่านจะไม่เติมลมยางเลย ถูกต้องไหม ถ้ายางไม่รั่ว เราจะไม่เติมลมยาง ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ไปบ่นให้ช่างว่าเอายางในอะไรใส่ให้ผมทำไม รั่วบ่อยจัง จริงๆแล้วนะครับ มันไม่ใช่ความผิดของช่างหรอก มันความผิดอยู่ที่ตัวคนใช้เองนะครับ ก็คือท่านไม่ทำการตรวจเช็คลมยางสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ รถนะครับที่เราใช้งานอยู่เนี่ยควรที่จะตรวจเช็คลมยางสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับเราเข้าไปที่ปั๊มเราก็เติมฟรีอยู่แล้วที่ปั๊มน้ำมันเขาก็มีหัวให้เติมนะครับ ยางหน้าก็เติมอยู่ที่ 28 29 หรือ 30 ก็ได้นะครับ ยางหลังก็อยู่เริ่มต้นที่ 32 ถึง 35 นะครับเขาก็จะมีตารางบอกอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน หรือว่าไปที่ร้านซ่อมเขาก็จะเติมให้เรานะครับเพื่อนๆนะครับถ้าหากว่าเราเติมลมยางเข้าไปปั๊บนะครับ เหตุผลที่ยางมันกัดยางในนะ เหตุผลมันอยู่ตรงที่ว่านะครับ เวลาที่ เวลาที่เราเติมลมเข้าไปปั๊บนะครับยางในมันจะขยายตัวใช่ไหมลมยางแข็งยางในมันจะขยายตัวพอยางในขยายตัวปั๊บมันก็จะดันให้วงล้อ มันก็จะดันให้ยางนอกเนี่ยอย่าดันให้ขอบยางนอกเนี่ยไปสัมผัสกันแนบแน่นกับวงล้อ เติมลมเข้าไปปั๊บพี่น้องนะครับยางในขยายตัววงล้อกับยางนอกเนี่ยมันจะอัดกันแน่นนะครับพอมันอัดกันแน่นมันเป็นชิ้นเดียวกันมันก็ไม่เลื่อนแล้วนะครับยางมันก็ไม่กัดยางในแต่ถ้าเมื่อไหร่ลมยางอ่อนปั๊บนะครับขอบของยางเนี่ยกับขอบของยางนอกกับขอบของวงล้อมันอัดกันไม่แน่นพอมันอัดกันไม่แน่นมันก็มีโอกาสเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเวลาเราเบรกเวลาเราออกตัวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันก็ถูกันไปถูกันมามันก็เกิดเป็นปัญหา ยางนอกกัดยางในนะครับทีนี้ พอยางนอกกัดกันกับยางในเสียดสีกันไปเสียดสีกันมาทีนี้นะครับเรามาดูผลงานที่มันเกิดขึ้นนะครับเรามาดูผลงานที่เกิดขึ้นนะ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถือก่อนเด้อพี่น้องนะครับ เนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับ เนี่ยถ้าเป็นตรงกลางนะครับตรงกลางตรงนี้มันจะมียางเคลือบใช่ไหม มันจะมียางเคลือบ ไนลอนไว้นะครับแต่พอมันเสียดสีกันไปเสียดสีกันมาไนลอนโผล่แล้วครับทีนี้ นะครับไนลอนที่โผล่ออกมาเนี่ยนะครับมันหนักกว่ากระดาษทรายอีกนะครับเพื่อนๆแถมโผล่บริเวณแก้มยางด้วย แก้มยางเราก็รู้อยู่ว่าแก้มยางเวลาที่เราใช้รถเนี่ยนะครับแก้มยางเวลาที่เราใช้รถนะครับมันจะหุบนะครับมันจะหุบจะยืดจะหุบจะยืดจังหวะที่มันหุบเนี่ยมันก็จะไปกดยางในกดบริเวณแก้มยางมันก็ยิ่งเสียดสีกันเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เส้นไนลอนเอามาถูกันกับยางเนี่ย อะไรมันจะไปเหลือล่ะครับเพื่อนๆนะครับมันก็รั่วสิครับเพื่อนๆนะครับทีนี้พอยางมันรั่วแล้ว เราเปลี่ยนยางปั๊บ เราเปลี่ยนยางปั๊บบางทีช่างเขาก็จะแนะนำว่าถ้ามันสึกเยอะๆแก้มยางเป็นแผลเยอะนะครับ ช่างเขาก็จะบอกว่าให้เปลี่ยนยางนอกนะครับช่างเขาก็จะแนะนำให้เปลี่ยนยางนอกไปเลยนะครับมันจะได้แก้ไขปัญหาได้แต่ทีนี้ พอเปลี่ยนยางนอกไป ปัญหาเดิมตามมานะครับปัญหาเดิมตามมาก็คือยางกัดยางในอยู่ดีนะครับทีนี้ผมก็เลยมีวิธีการ แนะนำนะครับในการแก้ไขปัญหามาฝากก็คือนะครับผมเชื่อว่า เพื่อนๆทุกท่านนะครับในบ้านคงจะมีแป้งอยู่นะครับแป้งยังก็ได้พี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าแป้งทำขนมแป้งทาหน้า ใช้ได้หมดเลยนะครับใช้ได้หมดเลยก็คือให้เอาแป้งมาโรยนะครับให้เอาแป้งมาโรยเปลี่ยนยางใหม่ก็โรยแป้งเข้าไปก่อนเลยอันดับแรก นะครับทีนี้ การที่เราโรยแป้งเข้าไปมันมีข้อดียังไงนะครับเอาแป้งเย็นรดบ่พี่น้องยางค่อยบ่ฮ้อน <laughs> นะครับเอาว่าไปสั้นละนะครับ เวลาที่เราโรยแป้งเข้าไปภายในยางอย่างนี้นะครับมันจะกลายเป็น2ชั้นใช่ไหม ชั้นล่างนะครับจะเป็นยางนอกทีนี้พอเราเอาแป้งมาใส่มันก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งถมไว้ถมหน้าไว้ไม่ ให้ยางนอกกับยางในสัมผัสกันนะครับโดยมันจะมีแป้งมาคั่นกลางไว้ใช่ไหม อันนี้เข้าใจนะถ้าเราทาแป้งลงไปแป้งมันจะเป็นชั้นป้องกันไม่ให้ยางนอกกับยางในมันเสียดสีกันไม่ให้มันสัมผัสกันโดยตรงนะครับลดโอกาสที่มันจะสัมผัสกันนะครับเพื่อน แต่นะครับทีนี้ ในขั้นตอนของการ ที่เราจะเอาแป้งมาทาเนี่ยนะครับ เวลาเราเทแป้งลงไปแป้งมันก็จะไม่เกาะที่ตัวยางถูกต้องไหมนะครับ เวลาเราเทแป้งลงไปแป้งมันก็จะไม่เกาะที่ตัวยางนะครับทีนี้แหละนะครับมันก็ไม่เกิดผลดีอยู่ดีแหละมันก็ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าแป้งมันไม่เกาะกับผิวยาง นะครับเทคนิคในการแก้ไขปัญหานี้นะครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆง่ายๆเลยนะครับลองมาดูยางอีกหนึ่งเส้นนะครับ นี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับผมทำอย่างไรนะครับผมทำอย่างไรให้นะครับแป้งมันมาเกาะที่ตัวยางเห็นไหมนะครับแป้งมันมาเกาะมันมาสัมผัสกันที่ตัวยางนะครับ มันมาถมหลุมเลยนะครับถมหลุมเลยพี่น้องนี่นะครับ มันก็มาแทนที่นะครับจุดที่มันเป็นหลุมลงนะครับเพื่อนๆนะครับเทคนิคก็คือนะครับให้เพื่อนๆเอาน้ำเทเข้าไปก่อนเอาน้ำเทเข้าไปแล้วก็ลูบให้มันเปียกก่อนนะครับลูบให้ เทน้ำเข้าไปแล้วก็ลูบให้ยางมันเปียกก่อนนะครับถ้ายางไม่เปียกยางไม่ชื้นเราเทแป้งเข้าไปแป้งมันก็จะไม่เกาะที่ผิวยาง นะครับ ดังนั้นให้เทแป้งเข้าไปก่อนพอเทแป้ง เทน้ำเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เอามือลูบนะครับให้มันเปียกนะครับพอมือลูบให้มันเปียกแล้วก็ตามด้วยแป้งนะครับแล้วก็นี่แหละนะครับลูบให้มันสนิทกันแบบนี้ลูบให้มันเข้าที่เข้าทางแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เกาะหมดเลยนะครับยกขึ้นสูงเพื่อนๆก็จะเห็นเนี่ยว่ามันเกาะเนี่ยข้างบนมันก็เกาะเนี่ยเห็นไหม นะครับนี่มันเกาะมันไม่หล่นเลยนะครับถ้ายางเปียกแล้วนะครับเราแป้งไปใส่นะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะครับยางนอกกัดยางในซึ่งได้ผลดีนะครับได้ผลดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆก็ต้องหมั่นทำการตรวจเช็คลมยางทุกๆสัปดาห์นะครับอันนี้เป็นตัวลดโอกาสที่นะครับยางมันจะเสียดสีกันนะครับช่วยแก้ไขปัญหาในกรณีที่นะครับยางมันเคยกัดกันมาแล้วนะครับเส้นไนลอนฟูนะครับเราจะเอา นะครับ เราจะเอาแป้งเข้าไปนะครับไปถมไว้นะครับไม่ให้ยางนอกกับยางในสัมผัสกันโดยตรงนะครับเพื่อนๆนี่แหละวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆซึ่งนะครับผมเชื่อว่านะครับอยู่ที่บ้านของเพื่อนๆนะครับก็คงจะมีแป้งอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นให้เอาน้ำชโลมเข้าไปก่อนแล้วก็ทาแป้งเข้าไปนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปทายางในเด้อนะครับ ทาแต่ยางนอกกับพ่อพี่น้องนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับใครที่เป็นช่างนะครับจะรู้หรือว่าใครที่เปลี่ยนยางบ่อยๆเปลี่ยนยางหลายๆยี่ห้อมา จะรู้ดีนะครับว่ายางบางยี่ห้อเขาชโลมแป้งมาจากโรงงานมันจะเป็นขาวๆออกลอกอยู่ข้างในนั่นแหละนะครับมันไม่ใช่อย่างอื่นอย่างใดหรอกนะครับก็คือเขาชโลมแป้งมาให้นะครับเป็นบางยี่ห้อแต่บางยี่ห้อครับเป็นเนื้อยางเพียวๆมาเลยครับพี่น้องนะครับ เนื้อยางนะครับถ้ายางสัมผัสกันนะครับมันมีโอกาสที่มันจะเสียดสีกันได้เยอะดังนั้นเราจะเอา นี่แหละนะครับแป้งมาเป็นตัวคั่นกลางไว้ไม่ให้ ยางนอกกับยางในเสียดสีกันนะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับเทคนิคและก็วิธีการแก้ไขซึ่งส่วนมากช่างเขาก็ไม่อยากจะทาให้เขาขี้เกียจไม่อยากลงทุนเพิ่มว่างั้นนะครับแต่ของผมมีให้นะนี่มีแป้งให้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับให้เพื่อนๆเอาไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับก็แล้วคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ